พวกเราฟ้าขาวยิ่งใหญ่ กระกองเกรียงไกร ไปทุกที่ มีความรักและสามัคคี
โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูน เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 50/1 หมู่ 5 ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2482 มีเนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 32 ตารางวา โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 275 คน โดยมี นายสนุก แปงชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ มีการจัดโครงสร้างการบริหารตามกฎกระทรวงการกระจายอำนาจแบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ ได้มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการ PTDCA Model เป็นรูปแบบกระบวนการที่เกิดจากการมีส่วนร่วมจากบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการสังเคราะห์สภาพของปัญหา ความต้องการในการพัฒนา จุดแข็งและจุดอ่อนของโรงเรียน ตลอดจนนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ผู้บริหารครู และบุคลากรทุกฝ่าย ประสานความร่วมมือในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยยึดหลักปฏิบัติงานตามกระบวนการ PDCA มาใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างมีมาตรฐาน ตามหลักธรรมาภิบาลในรูปแบบกระบวนการ PTDCA Model จนเกิดผลเชิงประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของชุมชน
ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบเรามีพันธกิจ ดังนี้ 1. ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม รู้จักตนเอง มีทัศนคติและกระบวนการคิดวิเคราะห์ที่เหมาะสมกับวุฒิภาวะ 2. สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและเกิดประสิทธิภาพ 3. จัดการเรียนการสอนที่พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ผู้เรียนมีทักษะ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีความสุข อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย 1. เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบได้จัดทำโครงการอาหารกลางวัน ให้เด็กได้รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์มีสารอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเด็กครบทุกคนทุกวัน โดยเมนูอาหารจะผ่านการจัดทำผ่านระบบ School Lunch เด็กได้ดื่มนมทุกวัน ครูได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย กล้ามเนื้อมัดใหญ่ผ่านกิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมการแข่งขันกีฬากรีฑาร่วมกับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพนครสามไต จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์โดยให้เด็กได้ทำงานศิลปะสร้างสรรค์ที่หลากหลายเช่นฝึกร้อยลูกปัด วาดรูประบายสี กิจกรรมฉีกตัดปะกระดาษ และปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปร่างต่างๆ เป็นต้น ครูได้ตรวจสุขภาพตรวจความสะอาดสุขอนามัยของเด็ก มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วบันทึกการเจริญเติบโต เชิญเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จากโรงพยาบาลประจำตำบลมาตรวจสุขภาพปากและฟันเด็กทุกภาคเรียน จัดกิจกรรมยิ้มใสฟันสวยให้กับเด็กปฐมวัย เพื่อส่งเสริมการแปรงฟัน มีการประเมินสมรรถภาพทางกายของเด็กทุกปี ประเมินพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็กแล้วรายงานผลการประเมินให้ผู้ปกครองทราบทุกภาคเรียน 2. เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ ครูได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ที่หลากหลาย ได้แสดงออกตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้เด็กได้แสดงออกผ่านการพูดคุยแสดงความคิดเห็น โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการวิทยาศาสตร์ กระตุ้นความอยากรู้ให้กับเด็ก 3. เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร ครูได้ทำ best practice การส่งเสริมการอ่านตามรูปแบบ SPD 3CA เด็กๆได้ฝึกพูด ฝึกเขียน ฝึกอ่านผ่านกิจกรรมนี้ และเกิดการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาและกิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี 4. เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ครูได้จัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อให้เด็กได้มีความสุขและแสดงออกทางสุนทรียภาพ ครูให้เด็กได้ทำกิจกรรมท่องคำคล้องจอง และกิจกรรม Brain Gym ทุกวัน เด็กๆได้ฝึกพูดผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กได้ร่วมทำกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆในโรงเรียนและชุมชน ตามโอกาสต่างๆ เด็กๆได้ทำกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน 5. เด็กมีพัฒนาการทางสังคมและคุณธรรม ครูได้จัดกิจกรรมให้เด็กได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มผ่าน 6 กิจกรรมหลักของเด็กปฐมวัยทุกวัน เช่นทำงานศิลปะร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เข้าร่วมทำกิจกรรมวันสำคัญร่วมกันทั้งโรงเรียนและชุมชน เด็กๆมีข้อตกลงในห้องเรียน ครูจัดให้เด็กได้ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันในการทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อยของห้องเรียน บริการแจกใบงานและสิ่งของให้กับเพื่อนๆ ทำหน้าที่ยกถาดอาหารให้น้องๆ และล้างถาดอาหารในตอนกลางวัน ครูได้จัดทำนิทานคุณธรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมให้กับเด็ก เรื่องเมื่อหนูมาโรงเรียน และก้ามปูหนูน้อยมารยาทดี และมีการประเมินพฤติกรรมเด็กทุกภาคเรียน
โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้วิสัยทัศน์ การเรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำเทคโนโลยี สู่การพัฒนาอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมคุณธรรม นำภูมิปัญญา สู่ทักษะชีวิต อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีวินัย ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาคือแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงสร้างหลักสูตร เพื่อกำหนดรายวิชาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เน้นการพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน โดยได้ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น การพัฒนาทักษะ การอ่านออก เขียนได้ ผ่านกระบวนการ SPD4CA การจัดการเรียนรู้บูรณาการ สตรีมศึกษาโคมแสนดวง การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชน โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ การส่งเสริมการเรียนรู้ดนตรีพื้นเมือง กลองสะบัดชัย และดุริยางค์ การส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก ฝึกการลงมือทำด้วยตัวเอง ช่วยให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในชั้นเรียน จนเกิดผลงานหรือชิ้นงานที่เกิดจากการทำงานกลุ่มหรือการทำงานเดี่ยว มีการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง และนำเสนอผลงานได้ รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถตามความถนัดและความสนใจ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ ได้พัฒนากระบวนการบริหารและการจัดการเชิงคุณภาพโดยใช้ PTDCA Model ตามกระบวนการ PDCA วิเคราะห์สภาพปัญหาการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากการนิเทศภายในติดตาม ตรวจสอบ ประเมินการจัดการศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เข้าร่วมประชุมเพื่อระดมความคิด วิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ ค่าเป้าหมาย พันธกิจ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการเชิงคุณภาพให้ชัดเจน เพื่อปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของชุมชน และหน่วยงานการศึกษา เพื่อพัฒนาและสนองนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มีการจัดสรรงบประมาณ และจัดหาทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสมตามแผนงานในโครงการให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สนับสนุนให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนได้พัฒนาตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่น ตลอดจนมีการนิเทศเพื่อประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ มีการช่วยเหลือแนะนำ และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู หรือ PLC อย่างสม่ำเสมอ มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการ และพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยติดกล้องวงจรปิดครอบคลุมพื้นที่ของโรงเรียน มีการสำรวจจุดเสี่ยงและจัดทำมาตรการป้องกัน รวมถึงการจัดทำแผนเผชิญเหตุและซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยให้ครูมีการคัดกรองและเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% รวมทั้งเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีกระบวนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรเพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ที่หลากหลาย เช่นการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียนเป็นต้น ครูผู้สอนมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะต่างๆ ที่จำเป็นให้เกิดแก่ผู้เรียน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการคิด การปฏิบัติจริง มีวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ รางวัลระดับสถานศึกษา โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 มีผลการประเมินในระดับ ผ่านดี ได้คะแนน 94.43 คะแนน โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ ได้รับการรับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาวตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 15 โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนห้องเรียนผ่านการพัฒนาห้องเรียนตามมาตรฐานห้องเรียนสร้างสุข Happiness Classroom ระดับเขตพื้นที่การศึกษาตั้งแต่50%ขึ้นไปของจำนวนห้องเรียนในโรงเรียนทั้งหมด โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่50%ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ ได้รับรางวัลผู้บริหารต้นแบบ การบริหารจัดการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้ STEAM Education สู่การพัฒนานักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โคมแสนดวง รางวัลครู นางสาวการศิรี กาวิชัย ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 นางสาวการศิรี กาวิชัย ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุน กิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทครูผู้สอน นางสาวการศิรี กาวิชัย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอแบค Awards ภาคเหนือ นางชฎาลักษณ์ ปาลี และนางสาวทิตินัดดา สิงห์แก้ว ได้รับรางวัล ครูเกียรติยศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้ STEAM Education สู่การพัฒนานักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โคมแสนดวง นายพิชิต นาพุก และนางสาวจิตตาพร วงจีนา ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้ STEAM Education สู่การพัฒนานักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โคมแสนดวง นายชฎาลักษณ์ ปาลี นางสาวการศิรี กาวิชัย นางสาวพนิตา วงคม นางลัดดาวัน แก้วมณี นายพิชิต นาพุก และนางสาวทิตินัดดา สิงห์แก้ว ได้รางวัลการปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายพิชิต นาพุกได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม การพัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนสร้างสุข Happiness Classroom ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวทิตินัดดา สิงแก้ว นางสาวพนิตา วงคม นางลัดดาวัน แก้วมณี นางสาวนริศรา จิตปราณี นายภูมิพงษ์ ปานเสน และนางสาวการศิรี กาวิชัย ได้รางวัลการพัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนสร้างสุข Happiness Classroom ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวพนิตา วงคม ได้รับรางวัลผู้ที่มีแผนการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ SPD4C ระดับดีเยี่ยม จากการประกวดผลงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลนักเรียน นางสาวกนกวรรณ ลุงยา ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศ อันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขัน พิซซ่า Gamification Challenge Thailand 2024 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กชายทัตพงศ์ ลุงปอย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ระดับประเทศ การแข่งขันเลขคณิตคิดเร็วด้วยเวทคณิตครั้งที่ 3 ระดับประถมศึกษาตอนต้น จากสโมสรโรตารีสวนหลวง ภาค 3350 โรตารีสากล เด็กหญิงแสงหมอน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง อันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย การคัดลายมือ ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2557 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 3 รายการ เหรียญทอง รองชนะเลิศ อันดับ 1 2 รายการ เหรียญทองรองชนะเลิศ อันดับ 2 3 รายการ เหรียญทอง 2 รายการ และเหรียญเงิน 1 รายการ จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบ มุ่งพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นเยาวชนที่ดี มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมยุคใหม่อย่างมีคุณภาพ
เราฟ้าขาวยิ่งใหญ่ กระกองเกรียงไกร ไปทุกที่